คำว่าชนิดพันธุ์ต่างถิ่น หรือ Alien Species เป็นคำนิยามที่คนไทยเริ่มคุ้นหู แต่อาจมีเพียงนักวิชาการเท่านั้นให้ความใส่ใจต่อภัยที่ Alien Species กำลังคุกคามสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย เพราะชนิดพันธุ์ต่างถิ่น หรือ Alien Species คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย แต่แพร่หลายจากการนำเข้ามาจากถิ่นอื่น เอเลี่ยนสปีชีส์บางชนิดสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของไทยได้ง่าย จึงทำให้พวกมันเจริญเติบโตและแพร่พันธุ์ได้อย่างกว้างขวาง จนส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตเดิมในท้องถิ่น สิ่งนี้ถือเป็นภัยคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพภายในประเทศไทย ซึ่งจะก่อให้เกิดความสูญเสียทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกในยุคปัจจุบัน เมื่อมีการตระหนักถึงภัยคุกคาม นักวิชาการจึงเรียกชนิดพันธุ์ต่างถิ่นนี้ว่า ชนิดพันธุ์ต่างถิ่นรุกราน ถือเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ตามคำนิยามของผู้แทนสหพันธ์นานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือ IUCN การเข้ามารุกรานสิ่งมีชีวิตในถิ่นเดิม เป็นภัยคุกคามอันดับสอง ซึ่งทำให้ไทยสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศลงอย่างรวดเร็ว หลังจากเอเลี่ยนสปีชีส์เหล่านั้นเข้าครอบครองพื้นที่ใหม่แล้ว มันจะกลายเป็นผู้รุกราน และยากที่จะกำจัดออกได้โดยง่าย ดังตัวอย่างของเอเลี่ยนสปีชีส์ชนิดหนึ่งที่ก่อปัญหาในเมืองไทยมานานนับร้อยปี ผักตบชวา เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นอันดับต้นๆที่คนไทยนำเข้ามาเพาะเลี้ยงในประเทศ และก่อปัญหากับเมืองไทยมาตั้งแต่สมัยก่อน ทำให้ยุคหนึ่ง เมืองไทยเคยออกพระราชบัญญัติเพื่อใช้ควบคุมผักตบชวาขึ้นโดยเฉพาะ แต่ภายหลังได้ยกเลิกไปเนื่องจากเห็นว่า ความเป็นจริงภัยคุกคามนี้ไม่อาจควบคุม
ก็นะ ก็ท่าไว้อย่างนี้แล้วทำไง
อีกสักครู่เราจะกลับมาติดตามเรื่องราวของปลาต่างถิ่นชนิดหนึ่ง ที่พบอยู่แพร่หลายในเขื่อนศรีนครินทร์ และมาดูกันต่อไปว่า ปลาต่างถิ่นตัวนี้จะเป็นภัยคุกคาม หรือจะกลายเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ต่อไป โปรดติดตามชมได้จากช่วงต่อไปของ ส่องโลก สิงเที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ 10 ปีที่แล้ววงการตกปลาบ่อทั่วเมืองไทย ตื่นเต้นกับสัตว์น้ำชนิดใหม่ที่กรมประมงสั่งนำเข้าจากต่างประเทศ เปคู เป็นชื่อปลาต่างถิ่นจากทวีปอเมริกาใต้ ถูกนำเข้าเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรเพาะเลี้ยง ในฐานะสัตว์น้ำเศรษฐกิจของกรมประมง จึงมีการประชาสัมพันธ์โดยนิยามตั้งชื่อปลาชนิดนี้เป็นภาษาไทยให้รู้จักในนามของปลาจระเม็ดน้ำจืด ปลาจระเม็ดน้ำจืดหรือปลาเปคูที่นำมาเลี้ยงในเมืองไทยมี2ชนิด คือเปคูดำและเปคูแดง พวกมันเป็นปลาน้ำจืดในวงคาราซิน จึงมีรูปร่างคล้ายปลาปิรันย่าซึ่งอยู่ในวงเดียวกัน แต่ปลาเปคูทั้งสองชนิดไม่มีความดุร้ายเหมือนปลาปิรันย่า คนพื้นเมืองในประเทศบราซิลจึงจับตัวได้ง่าย เปคูจึงกลายเป็นปลาในเมนูอาหาร มีคนนำมาบริโภคเช่นเดียวกับปลาน้ำจืดอื่นๆ สำหรับเมืองไทยปลาจระเม็ดน้ำจืดเคยมีคนเชื่อว่าพวกมันจะเป็นปลาตัวตลาดที่ขายทำกำไรได้เพราะเลี้ยงง่ายโตไวกินอาหารไม่เลือก แต่หลังจากทดลองเลี้ยงไปนานๆจึงได้พบว่า ปลาจระเม็ดน้ำจืดของกรมประมง ถ้าเลี้ยงให้โตเกินไปก็จะขายไม่ได้ เพราะเนื้อปลามีการสะสมไขมันอยู่มาก เมื่อนำมาปรุงอาหารปลาจะออกกลิ่นคาว จึงไม่เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคในไทย เมื่อปลาชนิดนี้ไม่มีค่าทางเศรษฐกิจ เกษตรกรจึงเลิกเลี้ยงใครขายทิ้งได้ก็ขาย หรือถ้าขายไม่ออกเลี้ยงไปก็ขาดทุน จึงนำปลาไปปล่อย ต่อมาไม่นานจึงมีชาวบ้านไปพบเห็นปลาแปลกถิ่นว่ายอาศัยอยู่ในเขื่อนต่างๆเมื่อพบเห็นตัวจนชินตา ชาวบ้านจึงตั้งชื่อปลาตัวนี้ว่าปลาคูดำและปลาคูแดงตามลักษณะที่พบ จากปลาที่เคยโด่งดังในวงการตกปลาในฐานะปลาเกมตัวใหญ่ ที่สามารถใช้เบ็ดตกได้ง่ายที่สุด เนื่องจากเปคูมีนิสัยกัดดะกินไม่เลือกและยังชอบหากินรวมฝูง จึงทำให้เป็นปลาเถื่อนไม่กลัวภัย มักจะกัดฉวยทุกอย่างที่ขวางทางมัน เมื่อมีการนำปลาเปคูไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติ จึงมีผู้พบว่าเปคูสามารถปรับตัวเข้ากับถิ่นอาศัยใหม่ได้เกือบจะในทันที เพียงไม่นานปลาก็เริ่มรวมฝูง เพราะมันไม่มีศัตรูในถิ่นอาศัยใหม่ เมื่อขาดผู้ควบคุมให้เกิดความสมดุล เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น จึงมีคนพบเห็นปลาเปคูที่โตเต็มวัย ซึ่งพบว่ามีขนาดใหญ่กว่า1 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 40 กิโลกรัม แหวกว่ายอยู่ณที่ใดที่หนึ่งในเขื่อนศรีนครินทร์วันนี้ ปลาเปคูเป็นอีกตัวอย่างของชนิดพันธุ์ต่างถิ่น ที่เข้ามาแพร่หลายอยู่ในสิ่งแวดล้อมไทยโดยความตั้งใจของมนุษย์ และทำให้ปลาชนิดนี้แฝงอยู่ในท้องถิ่น จนชาวบ้านตั้งชื่อท้องถิ่นเรียกมันใหม่ว่าปลาคูดำและปลาคูแดง แต่ปลาต่างถิ่นของชาวเขื่อนศรีนครินทร์ชนิดนี้ อาจยังไม่ก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมให้ใครเห็นในฐานะสัตว์น้ำต่างถิ่นที่เข้ามาคุกคามสัตว์น้ำจืดพื้นเมือง เท่ากับปลาชนิดใหม่อีกชนิด ที่ค่อยๆแพร่ขยายสายพันธุ์ของพวกมัน อยู่ภายในทะเลสาบเหนือเขื่อนศรีนครินทร์มาตั้งแต่วันวาน
ตัวนี้เป็นปลาเดิมเป็นปลาหมอสี นะเขามาเลี้ยงปลาตู้ แต่ว่าตอนหลังๆนี่เขาเลี้ยงแล้วมันเขาว่ามันไม่สวย ถ้ามองลักษณะจริงๆแล้วมันเหมือนกับปลาเสือต่อบ้านเราแต่ลายมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยชัดนะก็เลยเอามาปล่อยในแหล่งน้ำนี้นะ
ตลาดปลาสวยงามของประเทศไทย
มันก็เลยกลายเป็น ปลา
ปลาหมอบัตเตอร์ถือว่าเป็นปลาหมอสีที่มีราคาถูก
ประจำถิ่นของ ทะเลสาบศรีนครินทร์ไปและปัจจุบันนี้
จึงมีผู้เลี้ยงและนำไปปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่เสมอ
มีจำนวน ทวีคูณขึ้นน่ากลัวครับ
แต่ใครเล่าจะคาดเดาได้ว่า
ปีหนึ่งนี่หลายล้านตัวเลยนะครับแล้วก็
อีกไม่กี่เดือน
ช่วงนี้ตัวนี้
ปลาชนิดนี้จะกลายเป็น
น้ำหนักมีถึง 1 กิโลแล้วครับ
ชนิดพันธุ์ต่างถิ่น
แต่เดิมคิดว่าเขาเอามาปล่อยก็
ที่แพร่หลายได้ใกล้เคียงกับปลานิลในประเทศไทย
คงไม่จะ ขยายพันธุ์เท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนี้มันครองเรียกว่า
ความจริงปลาหมอบัตเตอร์เป็นเพียงปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งในวงปลาหมอสี
ครองประเทศนะฮะ ประเทศไทยแล้วนะฮะ ในศรีนครินทร์นี่มีเยอะมากเลยครับ
มีรูปร่างคล้ายปลานิล
นะแล้วตัวหนึ่งอย่างขนาดยัง
เนื่องจากปลานิลสายพันธุ์เดิมก็เป็นปลาในสกุลทิลาเปียเช่นเดียวกัน
เล็ก มันมีถึง 1กิโลกว่าๆนะ
คนไทยส่วนใหญ่รู้จักชื่อของปลาหมอบัตเตอร์
แต่ว่า ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่ามีข้อเสียที่ว่า
ในฐานะปลาสวยงามในตู้กระจกเท่านั้น
มันอาจจะเป็นปลา
เพราะปลาหมอบัตเตอร์เป็นปลาหมอสีที่มีความสวยงาม
กินไข่ปลา ตัวหนึ่ง นะ ซึ่งมันจะมาแทนปลาหมอตะกับตัวนี้นะครับ
อีกทั้งยังมีขนาดใหญ่ ทำให้ลายสีข้างลำตัวมองเห็นได้อย่างชัดเจน
ซึ่งปลาหมอตะกับตัวนี้ก็เป็นปลาขโมยนะเราเรียกกันว่าปลา
เส้นสีที่พาดลำตัวนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์และสภาวะแวดล้อมที่ปลาอาศัยหรือรู้สึก ปลาหมอบัตเตอร์จึงเป็นปลาที่นิยมของผู้ชอบเลี้ยงปลาสวยงาม ปลาหมอบัตเตอร์มีถิ่นกำเนิดในทวีปแอฟริกาตะวันตก พบมากที่สุดในประเทศไลบีเรีย และจะเป็นปลาที่มีพฤติกรรมค่อนข้างดุร้าย มีความก้าวร้าวหวงถิ่นอาศัย ซึ่งทำให้พวกมันกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับสัตว์น้ำชนิดอื่นที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำเดียวกัน เล็กเป็นนักดำปลาเจ้าประจำแห่งบ้านท่ากระดาน เขามีเรือดำปลาเป็นของตัวเอง โดยเก็บเงินได้จากปลาที่เขาจับมาขาย ถ้าใครอยากรู้เห็นเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับพฤติกรรมปลาในเขื่อน
ปลานิลมักจะเป็นปลานิลกับปลาพวกมอลาย
ถ้าอยากได้ผู้รู้จริงที่เคยเห็นด้วยตา ท่านจะต้องหาเวลาไปคุยกับชายหนุ่มคนนี้
นะก็อยู่ทำไมจะอยู่กันเป็นฝูงขึ้นทีขึ้นเป็นฝูง ขึ้นแล้วก็มาตีบ่อวางไข่วางลูกแล้ววางจะอยู่เป็นคอกลูกนี่ มีลูกอยู่เป็นคอกเป็นฝูง
คอกนี่นับได้ไหมประมาณ
โหประมาณเราก็เป็นพันๆนะ
เฮ้ย
น่าจะหลายพันครับถ้า
คอกนึงนะ
เจอคอกใหญ่ๆครับผม
โอ้ แล้วที่ไปเห็นคอกนึงอะตัวที่เห็นเนี่ยจะขนาดนิ้วก้อยเลยไหม
ไม่ถึงครับเด็กเล็กจะเป็นหมัดแต่เป็นไม่ได้ตัวเล็กมากถ้าใหญ่ไปหน่อย
อ๋อน้อยมากเลยเหรอ ไปแยกเลยเหรอ
ถ้าใหญ่ไปหน่อยแล้วมันจะหายไปหมดไม่รู้จะแยกไปยังไงหมดไม่เคยเห็นแบบว่าลูกเท่านิ้วก้อยจะอยู่กับแม่ไม่มี เห็นแค่แต่มันเป็นหมัดอย่างเดียวเพราะนั้นก็แยกหายหมด
แต่แม่นี่ก็จะเฝ้าลูก
ครับผมเฝ้าครับเป็นคู่
เพราะคือวางไข่แล้วให้ลูกเป็นตัวด้วย
ครับผมลูกเป็นตัวไม่เห็นไข่ไม่เคยเห็นไข่แต่ว่าเห็นจะเป็นตัวตลอด
อืม แล้วลูกก็อยู่ไงฮะ
ลูกก็จะอยู่ใต้แม่อยู่ในบ่อที่แม่เขาเจาะไว้ให้นะครับ
อืม ลักษณะไอ้รังที่เขาทำมันเขาทำไงฮะ
สวนมัครจะเจาะเป็นรูเป็นรูดินรูหินนะเป็นหินดานๆเป็นหินอ่อนนะครับเขาจะเจาะเป็นรูเข้าไปเป็นเวิ้ง แล้วลูกก็อยู่ในรูนั่นนะครับพอแล้วแม่มันก็พ่อก็จะอยู่ข้างบนเฝ้าลูกอยู่ข้างบน
อยู่ทั้งสองทั้งพ่อทั้งแม่
อยู่ทั้งครับอยู่ทั้งสองตัวอยู่คู่
แต่ตัวแม่นี่จะเป็นตัวดูแลลูก
ครับผมจะอยู่ในลูกจะอยู่กับลูกแต่ตัวพ่อจะอยู่ปากรู
เรื่องที่เราได้คุยกับนักดำปลาอาชีพจากบ้านท่ากระดาน ทำให้เราทราบแหล่งอาศัยของปลาหมอบัตเตอร์ในเขื่อนศรีนครินทร์มากขึ้น ปลาชนิดนี้พบมากบริเวณอ่าวที่เป็นขอบเขื่อน เมื่อแรกพบปลาครั้งแรก นักหาปลาที่ช่ำชองอย่างเขาก็ยังไม่ทราบว่าพวกมันคือปลาอะไร เขารู้แต่เพียงว่ามันเป็นปลาขนาดใหญ่มีน้ำหนักแต่ละตัวค่อนข้างมาก จับไปไม่กี่ตัวก็ชั่งได้นับร้อยกิโลกรัม แม้จะเป็นปลาที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายปลานิล ผสมกับปลาหมอรวมกัน แต่เมื่อชั่งน้ำหนักขายกัน ปลาหมอบัตเตอร์ก็ไม่มีราคาแตกต่างไปจากปลาอื่นๆ เพียงแต่ลายแปลกที่ข้างลำตัวปลาจะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นเท่านั้น
ในเอาไอ้บ้าเลยป่ะแกไอ้บ้า
คุณสุธีสุทธิวงศ์
ไม่เข้า
พรานเบ็ดชื่อดังแห่งเขื่อนศรีนครินทร์
อยู่นอกนะไอ้ที่มีต้นไม้เยอะๆนั่นนะ
เคยออกปากขอร้องให้พรานปลาท้องถิ่นคนนี้
ลองนิ้วก็ได้มานี่แล้ว
พาเราไปดูแหล่งหากินของปลาไทเกอร์ทิลาเปียหรือปลาหมอบัตเตอร์ในถิ่นที่มันอาศัยอยู่ชุกชุมที่สุด
อ๋อนี่ใครเอาด่านเนี่ย เป็นสลิงไหมไอ้ไว้ให้ก่อนไหม
เพื่อเขาจะทดลองดูว่าปลาลายเสือหรือปลาหมอสีเมื่อมันใช้ชีวิตหากินอย่างอิสระ
ฮะ
ปลาเหล่านี้พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร เนื่องจากยังไม่เคยมีใครตกปลาชนิดนี้ในลักษณะปลาเกมหรือปลากินมาก่อน จึงไม่มีข้อมูลมากนัก
ครับวันนี้แนะนำปลาตัวใหม่ครับ นะเป็นปลาที่มาจากต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ในทะเลสาบของศรีนครินทร์นะครับ ช่วงนี้จะพบมากนะครับเพราะว่าการ เผยแพร่พันธุ์นี่ทำด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะว่า มันอยู่ได้ในน้ำที่บ้านเรานี่แล้วมันชอบมากนะฮะแล้วก็โตเร็วมากๆเลยเราพบเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับตัวแค่3นิ้วเองครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับบางตัวนี่ถึงกิโลแล้วนะครับแล้วก็ชุกชุมมากด้วยนะครับถ้าเป็นตอนต้นๆทะเลสาบหมายถึงว่าจากเขื่อนศรีนครินทร์ตรงมานะครับ ตรงกลางกว้างๆนั่นนะครับเราจะพบมากเลยครับตามเกาะต่างๆนะครับ มันจะเผยแพร่พันธุ์อยู่แถวนั้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ลามมาถึงด้านในแล้วนะครับมาทางต้นน้ำนะปัจจุบันนี้นะครับพวกเราไปตกกันเนี่ยนะครับก็จะเจอตัวหนึ่งประมาณเกือบกิโล8ขีดถึง1กิโลนะครับ แต่ที่ตรงแพเราเนี่ยนะครับเคยตกได้ถึง1กิโล1ขีดนะครับก็ถือว่าตัวใหญ่แล้วนะครับ ปลาตัวนี้นะครับที่เขาล่ำลือกันก็ว่ามันเป็นปลาที่มากินไข่ปลาของบ้านเรานะครับแล้วก็ ฟันคมนะเพราะฉะนั้นเป็นปลาที่ค่อนข้างจะก้าวร้าวคือถ้ามันอยู่ตรงไหนแล้วปลาอื่นอยู่ไม่ได้ครับมันจะกัดหมดนะฮะ ถ้าถามว่าปลาตัวนี้ มีประโยชน์ไหมก็มีประโยชน์ครับ คือเป็นปลาที่ทานอร่อยครับนะฮะ ถ้าเราดูตามตำราจริงๆแล้วนะครับตัวนี้มันชื่อจริงๆว่า tiger tilapia นะครับ มันมาจากตระกูลปลานิลด้วยกันนะครับปลานิลก็คือนิลทิลาเปียนะครับทีนี้ปลานิลเนี่ยนะครับเราได้มาส่งเสริมการปล่อยมานานแล้วแต่ตัวเนี้ยผมว่าเข้ามาในราวๆสัก ช่วงในเราช่วง10ปีหลังเนี่ยนะฮะแต่ว่าที่เราพบมาเมื่อ 3-4 ปีหลังเนี่ยคือพบในที่แพเราอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ว่านักตกปลาหลายคนนะฮะถามกันมาผมก็พยายามนะครับไปตกหลายที่แล้วนะครับก็พบว่าตัวเนี้ย มีเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าเหยื่อจริงๆแล้วเหยื่อที่เราตกเนี่ย นอกจากขนมปังลำที่เราตกปลากระมังทั่วไปแล้วนะครับแล้วเรายัง ที่ชอบที่สุดก็คือลูกกุ้งนะลูกกุ้งนี่ตกได้ทันทีนะครับเราเกี่ยวกุ้งลงไปเนี่ยนะครับถ้ามีตรงไหนมันต้องกินทันทีเลยเพราะว่าเป็นปลาที่อยู่ตามสาหร่ายเหนือสาหร่ายเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับก็ผลดีหรือผลเสียนะครับมันก็ต้องดูโอกาสหน้านะครับในข้างหน้าว่า ปลาตัวนี้เผยแพร่มาแล้ว มันจะทำให้ พันธุ์ปลาอื่นๆจะหายไปจากทะเลสาบเราหรือไม่นะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้ก็ช่วยกันดูครับ
เนื่องจากปลาหมอบัตเตอร์มีลายคล้ายเสือชาวบ้านบางคนจึงเรียกชื่อมันว่าปลาหมอลายบ้างปลาหมอเสือบ้างตามความถนัดปาก แต่สำหรับนักตกปลาชาวกรุงที่พอจะขุดหาตำรามาอ้างอิง เขาจะรู้จักมันในชื่อของ
เขาให้ผมหาอยู่นะสั่งแต่ว่าดูลายมันลายมัน
ปลาไทเกอร์ทิลาเปีย ซึ่งแปลว่าเสือได้เช่นเดียวกัน
เฮ้ยจริงป่ะ
ปลาไทเกอร์ทิลาเปียเป็นปลาหวงถิ่น
พันลาบฝั่งนี้มา
จึงไม่อยากให้ปลาชนิดอื่นมาแข่งแย่งอาหาร สัญชาตญาณการทำลายล้างจึงสั่งให้มันเป็นปลาที่กินไข่ปลาชนิดอื่นเป็นอาหารด้วยเช่นกัน
โยนไปไกลหน่อยแล้วก็
การกินไข่ปลาอื่นถือเป็นการกำจัดปลาคู่แข่งไม่ให้มีโอกาสเกิดมาแย่งแหล่งอาหารสำหรับลูกปลาเกิดใหม่ในรุ่นอื่นๆ และจากข้อมูลทางวิชาการปัจจุบันเราทราบแล้วว่า ประเทศไทยมีชนิดพันธุ์ของเอเลี่ยนสปีชีส์อาศัยอยู่ในประเทศนี้มากกว่า 3,500 ชนิด ตัวเลขนี้ฟังดูน่าตกใจ แต่วัตถุประสงค์ในการนำเข้ามาส่วนใหญ่ ผู้นำเข้ายังขาดความรับผิดชอบ การควบคุมหรือจำกัดให้อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะ
ทำไมจะออกดำๆอ่ะ
อย่างเงี้ยครับบางตัวตัวใหญ่
เจาะจงได้ เมื่อเอเลี่ยนสปีชีส์เหล่านั้นหลุดรอดลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ พวกมันจะกลายเป็นตัวอันตราย เป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามาทำลายทรัพยากรและความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทย วันนี้ประเทศเรามีเอเลี่ยนสปีชีส์บางชนิดที่ดำรงชีวิตโดยการไปแย่งที่อยู่อาศัย แย่งอาหาร ทำลายแหล่งวางไข่ ดังตัวอย่างของปลาหมอบัตเตอร์ ปลาซักเกอร์ ปลาซิวไต้หวัน ปลาช่อนอเมซอน ปลาอัลลิเกเตอร์ ปลาดุกแอฟริกัน ปลากระพงแม่น้ำไนล์ และปลาเปคู ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวการทำลายระบบนิเวศอันมีค่าของประเทศไทยอย่างรุนแรง